หากท่านสนใจเติมเงินเกม Lineage 2M ผมขอแนะนำร้าน Topupgamer สามารถเติมได้โดยใช้เพียงแค่ UID ราคาถูกเติมไว ไม่มีการ refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2นะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อเติมเงินดูได้ที่ใต้คลิปครับในส่วนของรายละเอียดคลิป สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Lineage 2M ผมจะแนะนำระบบ จารึกครับ ระบบจารึก จะเป็นตัวนี้นะครับเวลาเราจะอัพเนี่ยเขาจะต้องการ ผลึก นะแล้วก็ผลึกขั้นสูงซึ่งผลึกกับผลึกขั้นสูงเราสามารถฟาร์มแล้วก็หามาได้นะครับตาม map อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็นตัว dungeon ตัวป้อมปราการตัวนี้นะครับแต่ว่าที่เราหากันได้เยอะจริงๆจะเกิดจากการที่เราย่อยของครับก็คือเวลาเราได้ของฟ้าของเขียวของอะไรมาเนี่ยเราย่อยของฟ้าก็จะได้ไอ้ของเขียวก็จะได้ไอ้ของขาวจะได้10ผลึกนะครับ10ผลึกของเขียวก็จะได้100ผลึก ของเขียวเนี่ยตอนย่อยก็มีโอกาสเล็กน้อยมากๆครับที่จะได้ผลึกขั้นสูงอาจจะ1นะครับรวมถึงการตีบวกของด้วยนะอย่างเช่นผมจะตีบวกของชิ้นนี้ของเขียวนะครับแล้วเดี๋ยวผมตีบวกเข้าไป กดตกกระจายตรงนี้มันจะบอกเลยนะว่า ถ้าผมตีบวก9ดาบคู่ผมแตก มันจะได้ 100% เลยผมจะได้ผลึกอันเล็กๆล็อกเนี่ย506อัน แล้วก็มีโอกาส 100% เลยที่จะได้ผลึกขั้นสูงล็อก3ชิ้นนะครับ นี่คือคุณค่าของของเขียวถ้าเกิดเราตีมันแตก ดังนั้น ด้วยความที่เรา มีตัวเลือกหลายทางคือจะทำจารึกก็ต้องใช้ผลึก นะครับ และไอ้ผลึกเนี่ย มันสามารถเอาไปสร้างของได้เวลาเราจะสร้างของเจ๋งๆอะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องใช้ผลึก จำนวนมากในการสร้าง ดังนั้นผลึกจำเป็นถ้าเฉพาะการหาเนี่ยยังไงก็หาไม่ทัน เราจำเป็นจะต้อง ทุบของ ทิ้งนะครับสำหรับของขาวของเขียวแต่ของฟ้าแนะนำให้ตีบวกจนกว่าจะแตก คือเวลาเราตีบวกของฟ้าจนกว่าจะแตกเนี่ยถ้าเราตีบวกได้สูงเราก็ได้ของดีไว้ใช้หรือไม่ก็เอาไว้ขายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตีมันให้มันแตก เราก็ถือว่าเรามีผลึกไว้ใช้ ดังนั้นผู้เล่นระดับสูง ทุกคนนะครับเขาจะไม่กังวลเวลาเขาตีของฟ้าขึ้นไปบวก5บวก6บวก7บวก8เพราะว่าถ้าแตกเขาก็จะได้ผลึกเอามาทำจารึกเอาไปทำนู่นทำนี่แต่ถ้าติด แล้วมันระดับสูงเขาก็เอาไปตั้งขายหรือเอาไว้ใช้เองนะแล้วแต่ ดังนั้นเราจะเห็นว่าของฟ้ายังไงก็ขายได้ที่มันขายได้เป็นเพราะว่าเขาเอาไปทุบให้มันแตกครับทุบแตกทุบแตกทุบแตก ดังนั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอันนึงแล้วกัน ผมมีอาวุธฟ้าตัวหนึ่งตัวนี้ นี่ เป็นดาบคู่ของยักษ์นะครับถ้าเทียบกับ ดาบคู่ตัวนี้แม่นยำถ้าผมใช้ตัวนี้ ก็หายไปเยอะเพราะว่านี่มัน9ไงอันนี้มัน0นะครับดาบอาวุธยักษ์เนี่ยมัน damage สูงก็จริงแต่ว่า มัน หลายอย่างนะครับหลายอย่างมันก็ต้องตีบวกสักหน่อยมันถึงจะโอเคไงดังนั้นเดี๋ยวผมจะตีบวกมันเลยละกัน ถ้าผมตีบวกดาบคู่ของยักษ์ด้วยใบบวกตัวนี้นะครับ มันก็จะเห็นว่าโอกาสสำเร็จบวก1มี 33% ถ้าเกิดว่ามันแตกผมได้ผลึกแน่นอน 3,000 แล้วก็มีโอกาส 33% ครับได้ผลึกขั้นสูง 30 เม็ด ถ้าเกิดใช้ใบเบสซิ่ง มันก็มีโอกาส ติด บวก1บวก2บวก30% นะครับ แล้วก็โอกาสแตกก็เหมือนเดิมตรงนี้ แต่ผมยังไม่ใช้ใบเบสซิ่งกันนี่หรอก โอเคงั้นเดี๋ยวมาทุบกันเลย อ้าวดันติดนะครับดันติด เอาติดแล้วเดี๋ยว ดีขึ้นไหม ได้ความแม่นยำเพิ่มมาอีกหนึ่ง พอเทียบกัน damage เพิ่มเติมน้อยกว่า damage อาวุธน้อยกว่า นะครับ damage อาวุธตรงนี้ก็ยังมากกว่า10เพิ่ม damage อาวุธตรงนี้ 6% นี่น้อยนะครับดาบคู่บวกยักษ์1ทีนี้ พอเราบวก1ปั๊บเรามาดูต่อ ถ้าผมตีบวก เห็นไหม เขามีโอกาสให้เขาจะให้เนี่ย 100% 3,000 แต่ว่าตรงเนี้ย มีโอกาส 50% ละ ที่จะได้ผลึกล็อก30นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปต่อ อันนี้น่าจะแตกนะ โอเค ทีนี้ ก็จะเห็นว่าอ๋อโชคดีนะครับผมได้ ผลึก มา 3,000 แล้วก็ผลึกขั้นสูงล็อกอีก30 ชิ้นทีนี้ผมก็มาดูจารึกต่อว่าเอ้ยมันพอจะใกล้ทำได้หรือยังเนี่ย4 5 6 7 8 9ขาดอีก50มีโอกาสว่าผมจะต้องไปซื้อของฟ้ามาตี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 แล้วก็ทุบๆๆนะครับถ้ามันแตกอีก ผลึกตรงนี้น่าจะครบนะครับผลึกตรงนี้ก็น่าจะครบแล้วก็จะไปต่อได้ส่วนกระสุนวิญญาณตรงนี้มันนอกจากได้ความแรงตรงนี้มันยังเป็นแฟชั่นด้วยนะครับก็คือ เวลาเราดูเนี่ย มันจะเริ่มจากสีสังเกตว่าเวลาเราเห็นคนอื่นเขาฟาร์มนะที่เขาใช้ Soul Shot นะครับคุณเห็นว่าเนี่ยเห็นไหม เบื้องต้นเลยอะเวลามันฟุ้งอะมันตีไปแล้วมันฟุ้งอะมันจะฟุ้งเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็เป็นสีฟ้าเนี่ยแล้วก็เขียวนะครับ เนี่ย เป็นแบบออกเขียวๆขาวๆนะครับแล้วก็มาเขียวขั้นที่ผมใช้อยู่ แล้วพอมาเป็นไอ้ ขั้นถัดไป นะครับมันจะกลายเป็นสีทอง สีทองคล้ายๆแบบสีทองทองเขียวๆอะทองเหลืองอะแล้วก็จะกลายเป็นสีส้มนะครับสีส้มแล้วก็ไปสีแดง สีแดงแล้วก็สูงสุดจะเป็นสีขาวนะครับพวกที่เขาทำสุดแล้วจะเป็นสีขาวแล้วก็จะได้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ติด 100% ไม่ต้องเสี่ยงแต่ว่ามันใช้ทุนเยอะนะครับสำหรับคนที่มีทุนเขาจะดึงของฟ้าไปตีทุบตีทุบตีทุบตีจนเลื่อนระดับได้แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีทุน ด้วยความที่มันใช้ของฟ้าสำหรับบางเซิร์ฟเวอร์มันแพงอยู่ก็ยังไม่ต้องทำแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันราคาถูกลงเหลือชิ้นละ100 200ซึ่งอนาคตมันถูกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไปใช้ของแดงของฟ้าก็จะราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับอีกหน่อยก็จะเหลือหลัก ร้อยนิดๆหลัก10ไปปลายๆถึงตอนนั้นก็ค่อยๆทำก็ได้ครับไม่เป็นไรตอนนี้ก็เอาอย่างนี้ไปก่อน สำหรับผมตอนนี้ก็สีเขียวครับยังอยู่ขั้นที่3มั้งน่าจะ3 3ไป4ขั้นที่4ครับขั้นที่4ขั้นที่5จะเป็นสีทองแบบทองเหลือง เวลาเราทำเนี่ยมันจะติดนะครับ มันจะติดขั้นใน มันจะติดขั้นเนี้ยเนี่ย มันจะติดขั้นเนี้ยที่มันจะใช้ผลึกสูงจำนวนมาก พอเราผ่านไปได้ปั๊บมันจะมาตรงนี้แล้วก็พับไปขั้นต่อไปแล้วจะได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ที่มันจะไม่ใช้ผลึกขั้นสูงเลยแต่เราก็ต้องมีผลึกขั้น ตัวเล็กไว้อัพเหมือนกันนะครับมันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าขนาดตรงนี้มันใช้เป็นหมื่นนะตรงนั้นก็ใช้เยอะเหมือนกันก็เลยยังไงก็ต้องเตรียมไว้เยอะๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะดันตัวละครไปทางไหน ก็มาทางนี้ก็ได้เวลาได้ของฟ้ามามันขายไม่ได้ก็ตีครับตีบวกไปเลยถ้าแตกถือว่าได้ผลึกถ้าติดโอเคเราก็มีของไว้ยัดสมุดยัดโคเด็กหรือไม่ก็เอาไว้ขายในตลาดได้ครับ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ